ดีค่ะ ช่องสาธุหวยเด็ดนะคะ คลิปนี้หวยดังคำชะโนดและบ้านไผ่เมืองพลค่ะ 16 กุมภาพันธ์ 2564 ค่ะ หวยดังคำชะโนด 56 59 7 2 8 3 9 4 27 28 29 37 38 39 47 48 49 แนวทางเลขวิ่งเด่น 0 กับ 1 เด่น 8 กับ 9 เบิ้ล 0 0 1 1 8 8 9 9 ศาลาพักใจ ศาลาพักใจ 14 035 85 เป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะ มังกรทอง 8 1 7 8 1 8 7 ย่าโมออกศึก ล่างชุดสรุป 0 4 5 3 บ้านไผ่เมืองพล 13 14 23 24 53 54 63 64 หวยปฏิทินนะคะ 8 0 7 บนเด่น 1 1 3 0 1 8 0 ล่างเด่น 8 8 4 8 7 2 ตัวบนตรงๆไม่ต้องกลับงวด 16 กุมภาพันธ์ 64 นะคะ เทียบตารางกันเลยค่ะ16 กุมภาพันธ์ 32 เด่น 2 37 เด่น 7 ตารางกันเลยนะคะ งวดที่ผ่านมา 16 กุมภาพันธ์ 64 84 85 86 94 95 96